วันนี้บิวมีรถ Isuzu Dmax มานำเสนอ 1 คันนะคะ ใครที่อยากได้ตัวสเปคแคปผ่อน 6,000 กว่าบาทมาจัดคันนี้ได้เลยค่ะ บอกเลยว่าได้รถเดิมแท้จากศูนย์แน่นอนนะ จะไปกันเร็วๆนะคะ ใครสนใจก็ทักมาจับมาจองได้เลยนะ บอกเลยว่าจองตอนนี้บิวแถมฟรีล้อแม็กให้ 4 ล้อเลยค่ะ ใครสนใจอยากจองก็ทักมาที่เบอร์ 0929241734 นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้ add ไลน์มาสอบถามบิวก่อนได้ ส่งเอกสารมาให้ดูเบื้องต้นก่อนได้นะคะ เดี๋ยวบิวจะพาไปดูรายละเอียดรอบๆตัวรถกันแล้วเปิดห้องเครื่องให้ดูด้วย ใครที่อยากดูนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะ มาเริ่มกันจากด้านหน้านะคะ คันนี้นี่ได้รถเดิมๆเลยนะ บอกเลยว่าเดิมทั้งคันเลยค่ะ เหลี่ยมมุมชัดๆ แบบนี้สวยมากๆนะคะ ได้ปี 2016 ด้วยนะ เป็นตัว S นะคะ รถสวยมาก นี่เลยค่ะ ล้อเป็นล้อกระทะนะ แต่ถ้าใครโทรมาจองอย่างที่บิวบอกเลยค่ะ แถมล้อแม็กให้ แล้วก็ติดฟิล์มให้รอบคันด้วยนะคะ ภายในสมบูรณ์สุดๆเลยนี่ ถือว่าสวยมากค่ะ เดิมทั้งคัน เบาะไม่มีขาดไม่มียับเลยใหม่มาก ใหม่สุดๆ เป็นตัวสเปคแคปเปิดแคปได้แบบนี้ค่ะ กว้างขวางนั่งสบายมากๆนะ นี่เลย ดูบอกเลยใครได้คันนี้ไปนะคะ คุ้มมากค่ะ ราคาดีด้วยนะ นี่น็อตฝาประตูยังไม่เคยโดนไขเลยค่ะ ไม่มีการชนหนักจมน้ำกับสีมาแน่นอนนะคะ 300%เลย บอกเลยว่าคันนี้นะคะ ยังจัดไฟแนนซ์ได้นะ แต่ถ้าสำหรับลูกค้าซื้อสดก็ทักมาต่อรองราคากันได้นะคะ แม็กไลเนอร์เดิมแท้จากศูนย์ค่ะ รอนอยู่ครบชัดทุกรอนนะคะ ไม่มีบรรทุกหนักแน่นอน สมบูรณ์รอบคันเลยค่ะ ใครได้ไปเอาไปลงล้อแม็กก็คือสวยเลยนะ ไปดูภายในกันนะคะ ภายในนะคะใหม่มากๆนะ มีแอร์แบ็กให้ด้วยนะคะ2ใบเป็นแอร์แบ็กคู่หน้าค่ะ และพวงมาลัยไม่มีสึกหรอเลย ให้ดูกันชัดๆเลยนะคะ วิทยุเดิมแท้จากศูนย์ค่ะ แอร์อนาล็อกค่ะ เย็นฉ่ำ เกียร์เป็น manual 6 speed ค่ะ นี่เลยเบาะไม่ขาดไม่ยับเลยนะคะ ถือว่าสมบูรณ์สุดๆค่ะ และตัว S นะคะ แต่กระจกปรับไฟฟ้าค่ะ มีระบบ central lock มาให้พร้อมเลย เดี๋ยวบิวจะพาไปดูนะคะ ที่ห้องเครื่องกันนะ ใครที่สนใจก็รีบทักมาหาบิวนะที่เบอร์ 0929241734 นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้ add ไลน์มาสอบถามบิวก่อนได้นะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูกันใครที่อยู่ต่างจังหวัดดูคลิปบิวเพื่อประกอบการตัดสินใจได้เลยค่ะ ดูกันที่ห้องเครื่องนะคะ นี่ให้ดูกันตั้งแต่น็อตตัวด้านคันหน้าเลยนะ น็อตนะคะไม่มีโดนไขค่ะ รับประกันได้เลยว่าไม่มีการชนหน้ามาแน่นอนนะคะ นี่ทุกอย่างนะคะ คานเดิมค่ะ ไม่มีคดนะ คานซ้ายขวาก็สมบูรณ์นะคะ บอดี้เดิมค่ะ 100%เลยนะ ทุกอย่างเดิมหมดนะคะ นี่เลย รอยมาร์ค QC โรงงานยังอยู่นะคะ บอกเลยว่าคันนี้ถ้าทำความสะอาดนะ สวยมากนะ จะบอกให้ แผ่นเพจก็สมบูรณ์ค่ะ นี่เลยค่ะ ฝากระโปรงเดิมแท้จากศูนย์เลยค่ะ แผ่นป้ายจากศูนย์ก็ยังอยู่นะคะ เม็ดอาร์คชัดเจน นี่เลย บอกเลยว่าใครนะคะ ที่จะเอาคันนี้มีคันเดียวในร้านแล้วนะคะ ที่ลดราคาให้ลูกค้าพิเศษเลยค่ะ และแถมยังฟรีแม็กให้ด้วยนะคะ ทั้ง 4 ล้อเลย ใครที่อยากได้นะ ก็รีบทักหาบิวได้เลยที่เบอร์ 092 924 1734 นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้ add ไลน์มาสอบถามบิวก่อนได้เบอร์อยู่ด้านล่างนี้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ ใครยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ใครอยากได้รถกระบะสวยๆ รถดีรถเกรด A นะคะ ไว้ใช้งานก็รีบทักมาได้บิวมีรถกระบะให้พี่เลือกมากกว่า 20 คันนะคะ และรถสวยทุกคัน ใครอยากดูรถรุ่นไหนเป็นพิเศษก็คอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะจ๊ะ วันนี้บิวขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ